หมอขอถามหน่อย พวกเราคิดว่าทำไมคุณตาต้องแปลงร่างเป็นแตงกวาดองด้วย
นี่น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมากที่สุดแล้วล่ะครับ จากตอนฮิตอย่างตอน Pickle Rick ในซีซั่นที่ 3 และจนป่านเนี้ยพวกเราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมอิตาริกมันต้องแปลงร่างเป็นแตงกวาดองด้วยวะเนี่ย ซึ่งคนที่สงสัยไม่แพ้กันและยังเป็นเจ้าของคำถามนั้น ก็คือหมอจิตวิทยาบำบัดเรื่องครอบครัวประจำเรื่องริกกับมอร์ตี้อย่างหมอว่อง หมอตัวตึงที่สุดในจักรวาลนั่นแหละ เพราะงั้นวันนี้ผมกล้า Tooney Tunes ก็เลยถือโอกาส จะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับหมอกันหน่อยดีกว่า ว่าเฮ้ยทำไมหมอว่องถึงคุยกับครอบครัวสมิธแล้วไม่ประสาทกินได้ เพราะขนาดผู้มีพลัง cosmic อย่างแบล็กนาดีอีเทอร์นอลก็ยังปวดหัวเลย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มนิ้วโป้งเหมือนเดิม แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ หมอว่อง ดร.ว่อง มีชื่อจริงว่าว่อง หรือใช้นามสกุลตัวเองว่าว่องก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาเราก็ได้ยินริกหรือกับคนอื่นๆในครอบครัวสมิธเรียกว่าหมอว่องเฉยๆได้เลยครับ ซึ่งหมอว่องนั้นเขาเป็นหมอบำบัดชีวิตครอบครัวที่รับเคสของครอบครัวสมิธมาดูแล หลังจากที่เบธเลิกรากับเจอรี่ไปในต้นซีซั่นของซีซั่นที่ 3 และในซีซั่นเดียวกันนี้ ก็เป็นตอนที่เปิดตัวหมอว่องด้วยจาก EP ที่โด่งดังที่สุดในเรื่องอย่าง Pickle Rick หรือตอนริกแตงกวาดองนั่นเองแหละครับ โดยรูปร่างและลักษณะโดยรวมของหมอว่องนั้น เธอจะเป็นหญิงอเมริกันเชื้อสายจีนที่มีรูปร่างสูงเพรียว ผิวซีดๆ ผมสีดำ ไว้ผมทรงบ๊อบ และสวมแว่นกรอบสีเทา ทรงเนิร์ดๆหน่อย โดยเธอจะสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเหลือง แจ็คเก็ตขนสัตว์สีเบจ สร้อยคอสีขาว กางเกงขายาวสีดำ มีเข็มขัดและรองเท้า ซึ่งเป็น costume ที่เป็นชุดเดิมๆเสมอ ขณะที่ทางด้านบุคลิกภาพนั้น หมอว่องจะดูทรงเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด มีไหวพริบ มีความใจเย็น และมีภาวะผู้นำตามแบบฉบับของคุณหมอใจกล้า ซึ่งเธอมักจะแสดงบุคลิกที่สงบ และน่าไว้วางใจอยู่เสมอ เวลาต้อนรับหรือให้คำปรึกษาคนไข้ของเธอ แม้ว่าคนไข้ของเธอแต่ละคนนะจะบ้าๆบอๆทำตัวติงตองปัญญาอ่อนแค่ไหนก็ตามยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อิตาริกนี่แหละครับ ที่ชอบโวกเวกโวยวาย และก็ดูถูกศาสตร์การรักษาจิตวิทยาครอบครัว หรือแม้กระทั่งเบสเองที่ก็ป่วย แต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยแถมยังพูดจานิ่งๆ แต่แฝงไปด้วยความกวนตีนกับหมอว่องบ่อยๆด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละครับคำพูดพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรหมอว่องให้หัวเราะได้เลยสักครั้ง มีแต่จะคอยพูดให้อีกฝ่ายใจเย็นลง เพื่อที่หมอจะได้เข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งหมอว่องก็เคยพูดด่าริกไว้ด้วยนะครับ จนกลายเป็นประโยคที่ทำให้แตงกวาดองริกฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้เลยแหละ คุณเป็นเจ้าแห่งจักรวาลของคุณ แต่คุณก็ยังเปียกโชกไปด้วยเลือดหนูและอุจจาระ จิตใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะสูญเปล่าด้วยมือของคุณเอง นี่คือประโยคที่หมอว่องแอบด่าแตงกวาดองริกแบบเบาๆ ในฐานะที่ดูถูกวิชาชีพของเธอ ซึ่งก็ถือว่าเจ็บจี๊ดเอาเรื่องอยู่นะ แทนที่จะมาบำบัด ดันเลือกจะแปลงเป็นแตงกวาดอง แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเจ็บช้ำอยู่แบบนั้นซะได้ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าหมอว่องเป็นคนที่พูดจาได้ลึกซึ้งมากๆทั้งในแง่การใช้ชีวิตและสัจธรรมเธอไม่โกรธริกเลยสักครั้งที่เอาแต่ดูถูกวิชาชีพหมอจิตวิทยาแต่จะคอยอธิบายว่าอะไรเป็นอะไรทำไมต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้และต้องแยกแยะด้วยว่าคนป่วยทางจิตนั้นเป็นยังไงแม้ว่าแตงกวาดองริกจะนั่งฟังนิ่งๆคิ้วขมวดแต่เชื่อว่าในจังหวะนั้นเขาได้แพ้กับหมอว่องเต็มๆเพราะริกเขาเงียบถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวพอโดนหลอกด่าไปแบบนั้นแถมหมอว่องเนี่ยก็ยังเคยด่าเจอรี่ด้วยนะแต่เป็นด่าแบบจิกกัดเฉยๆว่าเจอรี่คุณเห็นด้วยไหมว่าการเล่นหุ่นมือมันทำให้คุณดูงี่เง่าและบ้าบอเสียงนุ่มๆของหมอว่องทำเอาเจอรี่ถึงกับเหวอไปสักพักแต่มันก็ไม่สนใจหมอว่องเลยด่าแบบรัวๆแต่ดีที่เป็นช่วงที่แทมมี่บุกมาที่คลินิกของเธอเพื่อตามล่าเบสพอดีไม่งั้นมีหวังโดนด่าต่อแน่นอนแหละ อีกทั้งในซีนเนี้ยก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเหมือนกันก็คือช่วงที่แทมมี่พาเหล่ากอฟไม้มาบุกจะเป็นช่วงที่ริกบุกมาช่วยเบสกับครอบครัวเหมือนกันและได้สั่งยาน Space Cruiser ให้ยิงปืนอัจฉริยะที่จะทำลายทุกชีวิตที่ขวางหน้าเว้นแต่มนุษย์และจิตแพทย์ซึ่งก็หมายความว่าริกเขาไม่ได้มองจิตแพทย์เป็นมนุษย์แต่นับเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ถ้าไม่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปเลยก็สูงส่งกว่ามนุษย์หลายขุมเลยนั่นแหละครับแถมริกเนี่ยมันยังแอบติดตั้งระบบหลบหนีที่สั่งการด้วยเสียงแฝงเอาไว้ในห้องของหมอว่องอีกด้วยต่างหากและคำสั่งเสียงที่ริกติดตั้งไว้ก็คือ พูดได้ดีมากพอต้องขอพิจารณาตัวเองยาวๆหน่อยซึ่งมันก็คือคำสารภาพสุดสยิวที่ริกไม่มีทางพูดแน่นอนในชีวิตนี้นั่นเองและพอพูดจบปุ๊บปืนเปลวเพลิงก็หย่อนลงมาเผาตรงที่นั่งของหมอว่องแบบพอดีเป๊ะแต่ว่าริกนั้นมันจงใจจะหลบหนีอยู่แล้วและต้องการจะกำจัดหมอว่องทิ้งซะถ้าการบำบัดเกิดสำเร็จและผิดโผที่เขาวางไว้ขึ้นมานั่นเองว่าจิตวิทยามันไร้ประโยชน์หรืออีกนัยหนึ่งก็คือริกมันทนกับการบำบัดไม่ไหวจนต้องใช้ระบบหลบหนีอัตโนมัติปลีกตัวเองออกมานั่นแหละครับ ถือว่าโหดร้ายอยู่นะเนี่ยแล้วก็นั่นแหละดูดิทุกคนวันๆหมอว่องต้องเจอแต่อะไรแบบเนี้ยและแม้หมอว่องจะอยากเคลียร์กับริกว่าทำไมถึงทำกับหมอแบบนี้แต่ริกก็ไม่ยอมคุยและพูดจาไม่ดีเหมือนยังเคยแถมยังไม่ให้หมอว่องขึ้นยานหนีไปด้วยกันอีกด้วยเพราะหาว่าล้ำเส้นจิตแพทย์จนเกินไปทำให้หมอว่องเริ่มจะตัดพ้อกับตัวเองว่านี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฉันว่าฉันไม่ดีเกินกว่าจะมาทำงานนี้ด้วยซ้ำนะและก็ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราเห็นว่าแม้หมอว่องจะโดนมาหนักขนาดไหนขีดจำกัดความอดทนของเธอก็สูงมากจริงๆโดยไม่มีอาการหัวร้อนเลยสักนิดนี่สินะที่เหมาะสมกับตำแหน่งหมอตัวตึงที่สุดในจักรวาล โดยในตอนล่าสุดซีซั่นที่ 6 EP ที่ 8 หมอวองได้ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะที่ปรึกษาให้กับ Rick Sanchez ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต เพราะตัวเขาเองถูกตั้งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเหล่าวายร้ายที่อยากจะไต่เต้าเป็นวายร้ายระดับพระกาฬ ถ้าใครผ่าน Rick Sanchez ไปได้ก็จะได้รับการยอมรับอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันทำให้ริกเหนื่อยหน่ายมากๆ อารมณ์แบบทำไมต้องกูวะเนี่ย จนเขาเริ่มจะมีปัญหาทางจิตมากขึ้นกว่าเดิม และหลังจากที่ดื้ออยู่นาน ริกก็ไม่มีทางเลือกครับ หมอว่องจึงเป็นคำตอบสุดท้ายของเขา แม้ริกจะไม่อยากยอมรับก็ตามว่าตัวเขาเองต้องบากหน้ามาหาหมอจิตเวชครอบครัว แต่ใช้คำว่าขอคำปรึกษาแทนเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการเข้ารับการบำบัดนั่นแหละครับ โดยหมอว่องท้าให้ริกลองเมินพวกวายร้ายดู โดยไม่ต้องไปฆ่า ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู เดี๋ยววายร้ายก็จะเลิกตื้อไปเอง แล้วเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง และสรุปแล้วนะครับ มันได้ผลจริงๆด้วยแฮะ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของหมอว่องทำให้อาการของริกเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อทุกอย่างจะไปได้สวย วายร้ายไม่ได้ตามตื้อริกอีกต่อไป หมอว่องก็พูดปิดท้ายกับริกไปสวยๆว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันคือการบำบัดจิต ซึ่งมันได้ผล ถ้าอยากทำต่อไปนะ ก็ติดต่อที่จูดี้เลขาของหมอได้เลยนะ ขายเคสกันอย่างนี้เลยเหรอ แต่ช่างเถอะ เพราะในท้ายที่สุดริกมันก็เตลิดไป แล้วก็กลับไปเป็นตัวเองเหมือนเดิม เพราะครอบครัวสมิธนั่นแหละ สรุปแล้วว่าการบำบัดนั้นแม้จะได้ผลแค่ไหนก็ตาม แต่กลับไปหาครอบครัวบ้าๆบอๆเพี้ยนๆแบบนั้น เขาก็กลับมาเป็นคนเดิมเหมือนยังเคยนั่นแหละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติความเป็นมา และนิสัยใจคอของหมอจิตเวชที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลครับ เรียกว่าโหด หิน สมชื่อของเธอจริงๆ และต่อไปนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัวละครหมอว่องครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆ ดร.ว่อง หรือหมอว่องคนเดิม คนแรกน่าจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดในมิติคนเดินเบิกไปแล้วเรียบร้อย เหมือนกับตัวละครอื่นๆนั่นแหละ ในตอนที่หมอว่องเรียกตัวครอบครัวสมิธเข้าไปคุยเนี่ย เราจะเห็นป้ายติดตรงประตูที่เขียนว่าการบำบัดแบบครอบครัว ซึ่งมันก็ปกติดี แต่ทว่าอีกประโยคนึงที่เขียนว่า Coprophagia Recovery มันหมายถึงการกินอึเลยสิครับ มันก็เลยสอดคล้องกับที่หมอว่องพูดตอนหมดเวลาบำบัดครอบครัวสมิธตอนท้ายว่า หวังว่าพวกคุณจะติดต่อมาอีก ถ้ามีญาติ มีเพื่อน หรือใครที่กินอึและอยากเลิกให้ได้ ให้ติดต่อหมอมานะ ซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยว่า เธอคอยช่วยเหลือผู้ที่เสพติดการกินอึและคอยช่วยให้พวกเขาฟื้นตัวได้ แบบเดียวกับที่คนติดยาทำเลยนั่นเอง มันมีจริงๆด้วยเหรือวะเนี่ย อีกทั้งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ หนึ่งในโปสเตอร์สร้างแรงบันดาลใจในหน้าห้องของเธอเนี่ย มันอ่านว่า Courage หรือความกล้าหาญ ซึ่งเห็นเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งกำลังทานฮอทดอกอยู่ ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันติดเรทหรือเปล่านะ แต่น่าจะไม่ดีกับภาพลักษณ์ของหมอ เธอก็เลยพลิกอีกภาพหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพครอบครัวที่เขียนว่า dedication ที่แปลว่าความทุ่มเท หรืออุทิศตนแทน เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์หมอจิตวิทยาครอบครัวของเธอนั่นเอง อีกทั้งครูโกลเด้นโฟก็เป็นหนึ่งในคนไข้ของเธออีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าครูเพี้ยนเนี่ยเขาเคยมาปรึกษาเรื่องชอบกินอึมาครั้งหนึ่งแล้วในตอนแตงกวาดอง แล้วเราจะเห็นเขาอีกครั้งในตอนที่ 8 ของซีซั่นที่ 6 เนี่ยแหละ ที่เขามาปรึกษาปัญหาชีวิต เรื่องการหมด passion หมดไฟในการใช้ชีวิต และในการทำงาน ซึ่งพอริกเข้ามาปุ๊บ เขาก็ยิงให้ครูกลายเป็นแมลงวันซะอย่างนั้น เพราะไม่อยากให้ใครมากวน แต่หมอวองบอกว่าจะไม่ยอมคุยทำไมปฏิบัติกับหมอ และคนไข้ของหมอด้วยความเคารพ ริกเลยยอมเปลี่ยนครูโกลเด้นโฟให้กลายเป็นคนเหมือนเดิม ในตอนนั้นไอ้ตาบ้าเนี่ยมันก็ค้นพบว่าการเป็นแมลงวันนั้นมันยอดเยี่ยมมากๆ เพราะไร้ซึ่งภาระไร้ความอับอายต่างๆ ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้น เขาก็เลยมีไฟในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว เฮ้ยตรรกะไหนวะเนี่ย เดิมทีเจสสิก้าเกาผู้เขียนบทตอน Pickle Rick ได้เขียนบทให้ตัวเขาเอง แสดงเป็นด็อกเตอร์วองเพื่อเปิดโอกาสในการแสดงบทบาทนักแสดงเอเชียอเมริกันของเธอ แต่ในท้ายที่สุดแล้วแดนฮาร์มอนกลับเลือกซูซานซาแรนดอนมาแสดงแทนเฉยเลย เพราะเจสสิก้าน่าจะ cast ไม่ผ่านเลยครับ แต่ในเวลาต่อมาทั้งแดนและเจสสิก้าก็ได้ทำงานร่วมกันอีกครั้งในพอดแคสต์ Whiting Wongs ที่เปิดโอกาสให้คนมาร่วมตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องริกกับมอร์ตี้และก็ได้มีการพูดถึงประเด็นที่เธอยัดบทตัวเองลงไปในนั้นอีกด้วยแหละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละครหมอหว่องแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ว่าหากมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไร ผมกล้าก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราเล่าเรื่องประวัติตัวละครในเรื่องริกกับมอร์ตี้หรือเรื่องอื่นๆ หรือชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ครบ 3,000 ไลค์ด้วยนะครับ เราได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ จะได้ทำออกมาบ่อยๆเลย หรือถ้าใครที่หลงมาดูแล้วชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ